มนะครับในการเรียกชื่อตัวอักษรเรียกแบบไหนอย่างไรนะครับเรามาดูนะครับวันนี้เราจะอยู่ในอายะที่ สิบเอ็ด สิบสอง ของซูเราะห์อัลมุรสลาตนะครับอ่ะ เรามาดูคำแรกเลยนะครับอันนี้คำสะกดหนึ่ง สองเนี่ยเป็นการสะกดแบบทั่วไปนะครับแต่ที่เป็นอ่าที่พี่น้องเห็นอยู่หนึ่งกับสองเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นทั่วไปแต่ก็อยู่ในอัลกุรอานนะครับอย่างน้อยพี่น้องก็ อาจจะ อ่าไม่ได้อ่านเป็นอายะที่เยอะแต่อย่างน้อยพี่น้องได้อ่านเนี่ยคือสิ่งที่อยู่ในอัลกุรอานทั้งหมดครับอ้าว ลามอลิฟลา ยาคอยุคตัวคอนะครับอย่าลืมอย่ายุ่งไม่เอาหรือว่ายุขก็ไม่เอา ลามลี ฟะตัวฟะอย่าลืมนะครับพยายามนะครับในการเรียกชื่อตัวอักษรเนี่ยเราลากไปก่อนนะครับอ่าแล้วก็เรียกตัวหลังครับเรียกตัวเรียกเรียกชื่อตัวถูกตัวทุบแล้วก็ตัวถูกทุบ ฟะลามฟุลกระดูกลิ้นนะครับลามกอมาริยะมีมยามี อีนอลิฟอา ดานดะเอาอ่านพร้อมๆกันครับ ลายุคลิฟุลลอฮุล ลายุคลิฟุลมีอาด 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 อ่าพี่น้องครับในเรื่องของการสะกดก็พยายามทำสำเนียงให้เป็นสำเนียงอัลกุรอานนะครับเนี่ย ตรงไหนสั้นเราสะกดให้สั้นเชนชะ ดานยาดีอ่าบนยามีสุกูลก่อนหน้ายาเป็นกัสรอเราก็ต้องอ่านให้ยาวสองฮารอกะนะครับดานยาดี ดาลามดุลกระดกลิ้นนะครับ อีนไอตัวอีนลำคอส่วนกลางกอฟอลีฟกอบาบีอ่าตรงนี้นะครับเวลาเราหยุด ก็ให้บะตรงนี้ตายนะครับเมื่อตายตรงนี้เขาเรียกว่าสะท้อนหนักนะครับกอลกอละคุบรอ ทำไมต้องสะท้อนหนักเพราะ เราไปอ่านตาให้มันตายตอนที่มันหยุด นะครับแต่ถ้าหากว่าเราอ่านปกติเราอ่านวะซ้อนเนี่ยอ่านตรงบาตรงนี้เราก็อ่านให้เป็นบาธรรมดาไปเลยอ่ะ ชาดีอ่ะเวลาอ่านอ่านให้เป็นทำนองนะครับชาดีดุลอิกาบ ชาดีดุลอิกาบ ชาดีดุลอิกาบ วาว ฮัมซะอี ดานรอซร รอรู ซีนสูตรงไหนสั้นอ่านสั้นเลยนะครับเรียกชื่อตัวอักษรให้เต็มๆแล้วก็พอท้ายเสียงเรายกแล้วก็พอเราอ่านเราตัวต่ำลงมาถ้าถ้ามันสั้นนะครับ ลา มลูเห็นไหมอ่ามันจะมันเป็นสระอูนี่แหละแต่สระอูไม่เต็มนะครับมันไม่ใช่สระอูถ้าสระอูนี่มันลุใช่ไหมครับนี่ลามลูลูเห็นไหมแต่มันไม่ใช่ลูเต็มๆแบบนั้นลูเนี่ยพี่น้องพยายามนะครับ อาลีฟกอฟอุกอ่าเนี่ย ตัวกอฟมันมีตัชดีดอยู่เราไม่ใช่ว่าอาลีฟกอฟอุกเกาะอันนี้ไม่ไม่ต้องสะท้อนนะครับถ้าหากว่ามันเป็นตัชดีดอยู่แบบนี้มันมีตัชดีดอยู่มันไม่ได้มีสุกูนเราไม่ต้องสะท้อนนะครับอ่านธรรมดา กอฟปี ตะตะตัดนะตัดนะครับพ่นลมนิดๆนะครับไม่ต้องตัดนี่ไม่ต้องนะครับนะตัดเนี่ยประมาณนั้น วะอิซารุซุลุอุกิตัต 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 ต่อไปครับ ลามลี ฮัมซะฮ์ยาไอเน้นนะครับบนยามีตัชดีดอยู่ยายีไม่ต้องยาจีไม่ต้องยายีธรรมดา ยาวาวยาวบนวาวมีสุกูนนะครับ ก่อนหน้าวาวเป็นฟัตฮะห์นะครับนะ อ่าอ่าอ่านแบบนุ่มนวลนะครับมีมินอนุสระสองเจอกับ สระสองเจอกับฮัมซะห์นะครับอ่านให้ชัดไม่ต้องหน่วงเสียงไม่ต้องกระดกลิ้นด้วยไม่ต้องมีละ ฮัมซะห์ยีมอุดอ่าบนยีมนี่ตัชดีดอยู่เช่นเดียวกันเราก็ไม่ต้องไปสะท้อนไม่ต้องอุจไม่ต้องนะครับ ยีมจี ลามตาลัตอ่านครับลิอัยยามินอุจจิลัต ลิอัยยามินอุจจิลัต ลิอัยยามินอุจจิลัตเราเอาอ่านพร้อมๆกันครับ لا يخلف الميعاد لا يخلف الميعاد ตรงนี้ก็สะท้อนนะครับสะท้อนหนักเช่นเดียวกัน شديد العقاب شديد العقاب وإذا الرسل أقتت وإذا الرسل أقتت ต่อไปครับ لأي يوم أجلت لأي يوم أجلت لأي يوم أجلت صدق الله العظيم อ่ะเชิญเลยครับผม